อันนี้มาดู <laughs> กินแบบเด็กๆครับ อยากกินแบบเด็กๆ
คอยบ่ายๆกันก็จะ
<laughs> เนี่ยเนี่ยธรรมดาเนี่ย นี่ธรรมดานะเนี่ย
เอ๊ะมีเกี๊ยวธรรมดาค่ะ
<laughs> พิเศษนะ แล้วพิเศษจะขนาดไหน ครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวฮะ พ่อลูกหาก๋วยเตี๋ยวกินแต่เช้า ขับ รถวนๆ ถามพี่โดโด้ ว่าจะกินอะไรจะกินอะไร พอผ่านตรงนี้เขาชี้หมับมาที่ร้านนี้เลย บอกเขาจะกินบะหมี่เกี๊ยวต้มยำ เราอยู่ที่ร้านเย็นตาโฟข้าวหมูแดงฮะ มาแต่เช้าตู้เขากำลังสวยเลย หมูกรอบกำลังเยอะเลย ก่อนอื่นบอกก่อน มาทุกครั้งก็บอกทุกครั้งนะ แต่ว่าอาจจะเป็น เอฟ ซี ที่เพิ่งติดตามมาก็ ร้านเขาอยู่ตรงนี้ถนน ถนนยังเป็นถนนวังเดิมอยู่นะ ตรงไปนู่นนะ ตรงไปนะ แม่น้ำเจ้าพระยาก็ไปท่าน้ำศิริราช ตึกนี่โรงพยาบาลศิริราชนะ อันนี้ใครบอกว่ามามีคนถามมา มีที่จอดรถให้เช่าอยู่ในวัดเนี่ยนะฮะ วัด วิเศษการ ไปจอดได้แต่ว่าก็ค่อนข้างจะหนาแน่นนะ ผมก็เลยมามอเตอร์ไซค์วันนี้ขับ น้องดำมาฮะ เพราะว่าจะเอาน้องดำเนี่ยมาใส่ อะไรนะเขาเรียกว่าตัว ตัวปีนฟุตบาท เออเอาตัวปีนฟุตบาทไปทำอะไรเดี๋ยว บอกเพื่อนๆ ให้ทราบเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
อ๋อ
เรากินอะไรดี
บะหมี่เกี๊ยวต้มยำ
เอาบะหมี่เกี๊ยวหรือเอาเกี๊ยวอย่างเดียว
เอาบะหมี่เกี๊ยวต้มยำ
บะหมี่เกี๊ยวต้มยำใส่หมูกรอบไหม
หมูกรอบหมูกรอบ
อ่าใส่หมูกรอบเนาะ
ไปซื้อนมที่คุก
อ่าเดี๋ยวกินเสร็จแล้วค่อยไปซื้อต่อ
ดีปั๊บรองท้อง
นะฮะ
คือกระดิก
บรรยากาศวันนี้
กระดิกปั๊บรองท้อง
วันก่อนที่โดโด้ไม่ได้มาด้วย ก็ซื้อกลับไปแต่วันนี้จะนั่งทานที่นี่ฮะเดี๋ยวเดินไปสั่งก่อน เดี๋ยวให้แม่ค้าเขาหายู่ก่อน ตอนนี้ก็ดู ราคา อ่าของพี่โดโด้บะหมี่เกี๊ยวต้มยำ
บะหมี่เกี๊ยวต้มยำนะคะ
บะหมี่เกี๊ยวต้มยำ
ไม่เอาลูกเอาลูกชิ้นได้ป่ะคะ
ใช่ ไม่ไม่ไม่เอาถาดนี้ไม่เอา
ไม่เอาลูกชิ้น อ๋ออ๋องั้นงั้นรอก่อน
ไม่ไม่เอาหมูแดงแล้วก็ไม่เอาลูกชิ้น
อ่าบะหมี่น้ำต้มยำนะคะ
บะหมี่เกี๊ยว
บะหมี่เกี๊ยวน้ำต้มยำไม่เอาลูกชิ้นกับ แดง
หมูแดงจ้ะ
เอาพิเศษหรือธรรมดา
หมูกรอบ อ่าพิเศษใส่หมูกรอบด้วย
อ่าไม่เอาแค่สองอย่างนะคะ
ครับครับ
ค่ะเอาธรรมดานะ เอาทำพิเศษ
พิเศษ
ค่ะ
เออ
แล้วก็ของน้อง
นั่นแหละของน้องของผมของผมเอาเกี๊ยวอย่างเดียว
อ๋ออันนี้ของน้อง อ่าเกี๊ยวต้มยำไหมคะ
เกี๊ยวน้ำไม่ต้มยำ
ไม่ต้มยำเนาะเกี๊ยวน้ำนี่ใส่ได้ทุกอย่าง
วันนี้อ่าวันนี้อยากกิน อยากกินแบบ สบายสบายเชงเชง <laughs> เฮ้ยผมเอาเกี๊ยวหมีดีกว่าเกี๊ยวเกี๊ยวกับเกี๊ยวหมี
เอาเอาเกี๊ยวน้ำเอาพิเศษ เปลี่ยนเนาะ ได้ค่ะเกี๊ยวปีเกี๊ยวน้ำเนาะ
เกี๊ยวน้ำเกี๊ยวหมีอยากกินสบายสบายแต่ได้ทุกอย่างจ้ะ
ค่ะ ใส่ได้ทุกอย่างธรรมดา ธรรมดาพอไหมคะ
อ้าวธรรมดาก็ได้
ธรรมดาเนาะ
เพราะว่าที่นี่ที่นี่พิเศษแล้วพิเศษจริงๆ <laughs> พอบอกพิเศษแล้วพิเศษจริงๆ กวางตุ้งนะฮะลวกกัน ใหม่ๆเลย อ๋ออันนี้เขา
นี่แหละ
เพิ่มผัก <laughs> ของพวกผมก็ใส่กวางตุ้งอย่างเดียวนะ
เอ่อต้มยำน้องเอาถั่วงอกไหมคะ
ไม่เอาถั่วงอกไม่เอาถั่วงอกใช่ใช่
เอากวางตุ้งเนาะค่ะ เอ่อบะหมี่เกี๊ยวต้มยำก็จะเอากวางตุ้งไม่เอาลูกชิ้นแล้วก็เกี๊ยวเกี๊ยวไม่มีเกี๊ยวน้ำเอาธรรมดา บะหมี่เกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยวที่เอาลงมาแล้ว
อือฮึ
อันนี้พิเศษธรรมดา อ่าบะหมี่เกี๊ยวพิเศษไม่เอาลูกชิ้นนะบะหมี่เกี๊ยว
อ๋อเกี๊ยวอยู่นี่
แล้วก็เกี๊ยวเกี๊ยวหมูเกี๊ยวน้ำ
เกี๊ยวหมีเกี๊ยวน้ำใช่
เกี๊ยวน้ำเอากวางตุ้งเหมือนกันเอาธรรมดา
ของผมไม่ยำ
ใส่ลูกชิ้นได้ ใส่ลูกชิ้นได้ แค่หมูเกี๊ยวนะใส่ได้
วันก่อนวันก่อนซื้อไป นั่งกินที่ทำงานพี่โรกินเกลี้ยงเลย
ทำไมนะคะเกลี้ยงเลยเหรอะคะ
ซื้อคราวที่แล้ว แล้วเมื่อกี้ขับรถมาก็ถามเขาอะขับมันถามเขาจะกินอะไรอยากกินอะไรพอผ่านนี้เขาชี้มาเลย
อ๋อเหรอ
ชี้มา
เขาจำได้ใช่ไหมคะ
ร้านนี้เขาจำได้ ก็ดูป้ายข้างหลังนะฮะเปิดหกโมงปิดบ่ายสอง หยุดวันอาทิตย์วันเดียว ของผมเจียมอีเกี๊ยว มาแต่เช้าของกำลังเต็มตู้ถ่ายภาพสวย
คอยบ่ายๆกันก็จะ
เนี่ยเนี่ยธรรมดาเนี่ย นี่ธรรมดานะเนี่ย
อันนี้บะหมี่เกี๊ยวเอ๊ะหมี่เกี๊ยวธรรมดาค่ะ
<laughs> พิเศษนะแล้วพิเศษจะขนาดไหน
อ๋อก็ใส่ลูกชิ้นยัง ใส่ลูกชิ้นไม่ยังแค่หมี่เกี๊ยว ยังครับ
อันนี้ของพี่โดโด้หมูสับลงไปนะ ไม่เอาหมูแดง
อ๋อใช่
ไม่เอาหมูแดงเอาเอาไม่เอาลูกชิ้นหมูกรอบ
ของน้องพิเศษ
นะ เครื่องเขาครบต้มยำให้เลยนะ นี่ชามพี่โดคือพิเศษ เขาโตเป็นหนุ่มแล้วกินเยอะ
ก็เป็นคน
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปทาน อ่าไปทานกันครับ พี่โด นี่ดูดิ นี่ของผมธรรมดายังเยอะเลยว่าจะไม่อยากทานเยอะ
ไอ้
น้ำเอาด้วยน้ำอะไร
นะ
เอาน้ำเปล่านะเดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟน้ำเปล่า
น้ำเปล่า เป็นพี่นมปริปัก
น้ำแข็งเปล่า
โอ้โหปริปักเป็นพี่นม
เออเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อหนม
นี่เป็นปริปริปักลองท้อง
ไปซื้อหนมกับซื้อ
นะ
เราจะกินชามะนาวใช่ไหม อ่าชิมพ่อชิมก่อนนะ อืมเกือบจะไม่ต้องปรุงอะไรละอย่างละนิด
เป็นพี่นม
อย่างละนิดน้ำปลา
น้ำปลา
พริกไม่ต้องใส่ น้ำปลาน้ำตาลน้ำส้มนิดนึง ตาล
มา อืม
แล้วเราคนก่อน มีมีช้อนกับส้อมไหม เราขอช้อนกับส้อมดีกว่าเขากินอย่างนี้ไม่ถนัด แก้วผมสั่งอย่างเงี้ยอยากให้เพื่อนๆเห็นแก้วแบบโบราณ
เกิดเกิดวาด
ก็กินกับช้อนช้อนส้อมนะ แล้วก็ทานช้อนส้อมขอบคุณครับ อันนี้มาดู <laughs> กินแบบเด็กๆครับอยากกินแบบเด็กๆลูกค้าบอกได้ทุกอย่าง อันนี้ยังไม่ได้ปรุง
อืม
น้ำซุป หวานแบบน้ำแกงจืด ตอนนี้เราจะปรุงให้เป็นก๋วยเตี๋ยว พวงนี้เป็นน้ำปลากับอันนี้กินข้าวหมูแดงนะ กินข้าวหมูแดง เขามีข้าวหมูแดงหมูกรอบอะไรมีหมดนะครับ เย็นตาโฟ เรากินแบบ อืม แปลกเลย พริกนิดนึง กินธรรมดาเจ้าเนี้ยเหมือนกินพิเศษ อ๋อกินเลย อืม แบบเด็กๆกินเกี๊ยมอีกินเกี๊ยว
เป็นเยี่ยม
อืม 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 ที่จริงทำนี้ใส่ถั่วงอกก็จะเข้ากันนะ แต่ว่าเห็นเขาลวกผักแล้วอยากกิน
ขีดก้นเหมือนกัน
อืม
หัวกลางตะต้า
หมูแดง
ไปยี่
อืม
อ่ะ นี่นี่นี่
อืมพอแล้วพอแล้วคุณโดกินเลย
ต้มเลย
กินเลยทานเลยทานเลย อืม ทานเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปอเมซอน ไหม ดูต่อ ให้เยอะทุกอย่าง อืม คงไม่ต้องบรรยายรสชาตินะเพื่อนๆ ของเขากลมกล่อมอร่อย แล้วก็เก่าแก่ มีป้ายปรับราคาตั้งแต่ปีหกสี่นะครับ นี่ปรับราคาหนึ่งธันวาหกสี่ จนบัดนี้ก็ ยังเป็นราคาเดิมอยู่
จะเอาธรรมดา
อืม พี่โดอาจจะสตาร์ทช้านะฮะ แต่ว่า เขาก็จะพึบเลยพอทานแล้วก็เบรกไม่อยู่ นี่แหละคือ บุคลิกลักษณะจังหวะชีวิตของคนเป็นออทิสติกฮะ อืม ผมใกล้หมดแล้ว อร่อยแน่นอนฮะ วันนี้ปรุงแบบ เป็นจืดๆหน่อยๆ ปรุงแบบไม่เข้มข้น ไม่ต้มยำ อืม อืม <laughs> เที่ยงแล้วครับ อืม ก็มีน้ำชาบริการด้วยนะ เลือกได้ว่าเป็นจะทานน้ำชา หรือว่าน้ำแข็งมาใส่น้ำตรงนี้ หรือว่าเอาน้ำขวด หรือเครื่องดื่ม ก็มีเครื่องดื่มในตู้เย็นทั่วไป แล้วเขาก็มีชาดำเย็นโอเลี้ยง เก๊กฮวยลำไย อืม โอ้เก่งมาก วันนี้กินช้าๆ เพราะว่ากลัวเสื้อเลอะ บอกเขากินช้าๆวันนี้ก็ใส่ใส่เสื้อสวยเสื้อ สีขาวมา
โดโด้แต่
ต้องแต่งตัวอะไรวันนี้
คือโดโด้แต่งตัวรอ
แต่งตัวหล่อ ช้าๆเดี๋ยวอย่าให้เสื้อเลอะนะ
เดี๋ยวตัวแล้ว
ไป อิ่มแล้วเดี๋ยวไปจ่ายตังค์เขาเดี๋ยวไปซื้อ อะไรซื้ออะไรต่อ ซื้ออะไรต่อ
คือลมหรือปะ
อืม ติดติดกะหรี่ปั๊บกับพี่โดไว้ตั้งแต่เมื่อวาน อืมโอเคพอละ ดื่มน้ำ ยอดสุดยอดไหม อืม สุดยอดหมด
น้ำเปล่า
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 พอแล้วเดี๋ยวเราจะไปกิน เราจะไปกินชามะนาวอีกไม่ใช่เหรอ พระเจ้าอะไร
อาจารย์มันยอดมาก
อืมยอดมาก อืม อิ่มอร่อยกันเรียบร้อยก็ทั้งหมด ร้อยสิบสองบาท หนึ่งร้อยสิบสองบาทครับที่กินไปทั้งหมดทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งน้ำ ก็ เอฟ ซี หลายท่านคงเคยมาลองชิมแล้วนะบ่นมาบอกว่าหาที่จอดรถยาก
ต้องจัดครับ
ใครจอดรถ ยากก็ ไปหาผมที่พาณิชย์เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งแล้วกัน <laughs> โดโด้ครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดจับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ อิ่มยัง ไปไหนต่อ
ซื้อนม
เอาซื้อขนมอ่ะสวัสดีครับก่อน
ซื้อนม สวัสดีครับบ๊ายบาย